สวัสดีครับ ก่อนชมร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับสับตะไคร้นะครับกดหัวใจนะครับกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับนะครับร้านนี้นะครับตรงปกทุกหลังนะครับ สินค้านะครับมีส่งถึงบ้านนะครับเก็บเงินปลายทางครับไม่ต้องวางมัดจำนะครับใดๆทั้งสิ้นครับสั่งทำนะครับไม่ต้องวางเงินมัดจำเลยครับร้านนี้ชัวร์ๆครับนะครับมีทุกแบบทุกสไตล์ครับ มีแบบเหล็กก็มีนะครับของเรานะครับเป็นอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับชุดหมื่นห้านะครับมีพร้อมเลยทุกอย่างไปถึงวางตั้งครับมีแท่นวางตั้งวางใช้ได้เลยครับ พร้อมติดตั้งให้เลยนะครับอ่ามาดูนะครับนี่อันนี้เป็นหลังยาวนะครับ ที่ฮิตกันมากเลยนี่สั่งกันมากมายนะครับนี่ อันนี้เป็นหลังยาวนะครับนะครับจะมีโต๊ะให้สองตัวนะครับด้านบนนะครับมีที่นั่งเนี่ยจะนั่งจะนอนได้สบายรับแขกได้สบายครับ ที่นี่สั่งมาเลยครับสั่งได้นะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องวางเงินมัดจำในทั้งสิ้นครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับกดหัวใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ